ที่บอกนะครับว่าคันนี้เป็นไฮไลท์ประจำศรีสะเกษเลยนะครับ อีกคันหนึ่งของคุณหยีซึ่งคันนี้แหละที่เราไปเจอใน Facebook แล้วก็ทำให้เราต้องมาถึงนี่เลยนะครับผมอ่ะสวัสดีคุณหยีครั้งหนึ่งสวัสดีครับคำว่าไทยดูเลเซอร์
ครับ ไทดู เลเซอร์
นะครับ
ครับ
มันมายังไง
ก็แปลง่ายๆเลยว่าไทดูก็คือไทยทำ
ไทยทำ
พอดีมันเคยมีคนต่างชาติเอารูปรถผมไปโพสต์ในกลุ่มไคโดเลเซอร์ว่าถามว่าเป็นไคโดหรือว่าเป็นอะไรประมาณไหน
ครับ
แล้วก็มีต่างชาติเหมือนกันมาแซวว่าเป็นไทดูมากกว่าอะไรประมาณนี้
อ๋อ อันนี้คือชาวต่างชาติเขาตั้งชื่อครับ
เป็นไทโด ผมก็เลยเอามา เออ มันก็ดู
มันโดนนะ
ใช่ ใครเห็นก็รู้
เออ
เออ ว่ามันเป็นคนไทยอ่ะ ผมก็เลยเป็นไทดูแทน เพราะว่าเป็นไทยทำ
ครับ
คนเห็นก็เข้าใจได้เลย
จะเรียกว่าเป็นหยีไทยไทยดู
ครับ
เลเซอร์ก็ได้นะครับผมอ่าเล่าถึงคอนเซปต์คันนี้หน่อย
ครับ ตอนนี้ทำแบบกวนแบบกวนจัดๆแบบไม่มีเน้นเดิม ช่วงล่างก็แปลงยับเลย
อืม
เพื่อที่จะใส่ล้อลึกได้
ครับผมก็ต้องตัดย่นอะไรกันสารพัด
ครับ ย่นเพลาเปลี่ยนองศาโช้คเฟืองท้ายแล้ว เปลี่ยนใหม่หมดเลย
อืม
ทำไปเยอะครับช่วงล่าง
ก็ล้อเนี่ยต้องบอกนิดนึงว่าคันนี้มาแปลกเพราะว่าไม่ได้ใช้ล้อแม็กละ
ครับ
เป็นล้อ
เป็นล้อกระทะผ่าครับ
ครับผมไม่ใช่แม็ก
ไม่ใส่ครับ แม็กลึกๆมันแพง
ครับ
ผมเน้นประหยัดเหมือนเดิม
อ่าจริงๆแล้วผมว่าผมมองว่าไม่ถูกแพงก็อาจจะไม่ใช่เรื่องสำคัญสำหรับคุณหยีนะ
ผมทำง่ายๆอ่าผมผมว่ามันมันทำง่ายไง
ว่าแต่ว่าแบบ
มัน
อ่า
ผมไปดูพวกญี่ปุ่นทำเยอะด้วยแหละ
ครับ
ญี่ปุ่นเขาทำเขาไม่ค่อยคิดอะไรเลยนะ
อืม
เขาจะทำเขาก็ทำตัดหลังคาทุบกระจกทิ้งเขาก็
ก็สไตล์โบโซหรือว่าไคโดก็คือว่าอย่างที่บอกว่าคอนเซปต์คือไม่มีคอนเซปต์อยากทำอะไรก็ทำนั่นคือคอนเซปต์ของเขา
ครับ ภายนอกไม่เดิมก็หลักๆเลยก็นี่แหละครับ ไฟท้าย ไฟท้ายแก้มเจาะใส่คีบ
อันเนี้ยจะเป็นของตัว
เป็น Skyline เหมือนกันครับ แต่เป็น
เป็น
ซี หนึ่งหนึ่งศูนย์ เป็น หนึ่งร้อยแปดสิบ เค หน้าสั้น
อ่าเป็นรถที่ขายในบ้านเราแหละคือหน้าสั้นจะเป็นไฟท้ายแบบนี้
ใช่ครับ ถ้าเป็นหน้ายาวจะเป็นโดนัท พอดีที่บ้านมีอยู่ก็เลยจับใส่เลย
ก็ไม่ได้ใส่ธรรมดาด้วยเพราะว่าเห็นมีทำเป็นอันนี้เป็นแผ่นโลหะอะไรสักอย่างนึง
ครับ เป็นตะแกรงครับ
อ่าฮะ
ลายบวกลบ ถ้าเป็นญี่ปุ่นเขาจะไปใช้แผ่นมิเนียม
ครับผม อ่าฮะ
แต่บ้านเราหาไม่ได้
จริงๆอันนี้ผมว่ามันก็สวยนะมันเหมือนแบบมีเป็นตะข่ายตะข่ายดูโบราณโบราณหน่อย
ใช่ครับใส่ครอบไปทีหนึ่ง
นะฮะ นึกยังไงถึงทำอย่างเงี้ย
มันยังไม่มีคนทำนะพี่ญี่ปุ่นก็ไม่มีคนทำนะ
อ่า ครับ
รุ่นนี้
อ่า
รุ่นนี้ใส่ไฟท้ายนี้ทำแบบนี้ไม่มี
ครับ
แต่ถ้าเป็นรุ่นอื่นๆ มันก็จะมีแปลงใส่กันเยอะ ไฟท้ายตัวนี้ที่ที่ญี่ปุ่นทำเยอะครับ แต่ของรุ่นนี้ยังไม่มี
ครับผม
ผมก็เลยมาใส่ เพราะว่าญี่ปุ่นก็ยังไม่ทำ
ครับ
ไทยก็ยังไม่ทำ ผมก็เลยทำเลย
ครับ ท่อไอเสียอันนี้คือเป็นเอกลักษณ์ของโบโซคือต้องเป็นชี้ขึ้นฟ้าจะเป็นดาวเป็นสายฟ้าเป็นอะไรก็ตามแต่
ใช่ครับ
นะครับผมคันนี้สูงกี่เมตรเนี่ย
เออ ไม่เคยวัดเลยพี่ ผมซื้อมาเส้นละสามเมตรอ่ะ
ได้
ผมใช้หมดเลยอ่ะ
ก็น่าเหลือสักสองเมตรเพราะว่ามีการตัดย่นอันนี้คือติดถาวรเลยหรือเปล่าหรือว่า
ไม่ครับ ถอดได้ ถอดได้ง่ายๆเลยของผมมีน็อตยึดแค่ตัวเดียวข้างล่างเสียบเข้าก็ง่ายๆเลย
ครับผม ก็ใส่เวลาจะออกมาถ่ายรูปออกมาโชว์ประมาณนี้นะฮะ
ใช่ครับใช่ครับ ขับเล่นในเมืองก็ต้องถอดออก
ครับ
เพราะว่าแถวนี้เขาไม่เข้าใจ
มัน ใช่ใช่เขาเขาจะไม่เข้าใจเราไง
ใช่ใช่
นะครับคือแต่เราเราเข้าใจกันสายตาคนรอบข้างเขา
โอ้ถ้าถ้าเป็นเด็กน้อยเห็นยกนิ้วโป้งให้
อ่า
ชอบ
ถ้าเป็นเด็กวัยรุ่นเห็น
ใช่ก็ยกนิ้วโป้งให้ชอบแบบชอบใจเลย
นี่นิ้วโป้งนะนะนะโอเคครับนะ
ใช่นิ้วโป้งครับมองมองไม่ผิด
ครับครับ
<laughs> แต่ถ้าเป็นผู้ใหญ่ก็จะมองแบบงงๆหน่อยเราก็ชิงตัดหน้ายิ้มให้ก่อนเลย
อ่า สวัสดีครับ
ใช่พอเรายิ้มให้เขาก็จะยิ้มให้เราคืนถ้าเราไปทำหน้าแบบทำ
อ่า แล้วเขาจะไปดึงหน้าใส่ไม่ได้บางทีเขาไม่ได้
ใช่เขา
รังเกียจเราแต่ว่าเขาแบบเห็นแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยทำอะไรของมันวะ
มันไม่มีอ่ะมันไม่มีคนทำแบบเนี้ย
ครับ
อืมมัน
ศรีสะเกษมีคันเดียว
น่าจะมีคันเดียว
แล้วถ้าเกิดไม่เอาสองหนึ่งศูนย์มาทำเอารุ่นอื่นได้ไหมแบบเรโทรที่สามารถหาได้ง่ายๆตามต่างจังหวัดอะไรเงี้ย
ง่ายๆผมว่า เค อี ก็ทำได้นะ เค อี สามสิบ เจ็ดสิบอะไรรถเยอะๆอะหน้าแหลมแน่ทำสวยด้วย
เทปออกไปแพงเลยนะซื้อซื้อเดี๋ยวเดี๋ยวกลับไปซื้อเก็บไว้ก่อนนะไอ้เทปนี้เพิ่งออกเดี๋ยวกูซื้อตุนไว้ก่อน
ซื้อเก็บซื้อเก็บไว้เลย <laughs>
นะครับแล้วก็เรื่องของภายในเห็นว่าคันนี้มีสิ่งลานพันละน้อยเยอะแยะเลย
ครับ
แนว custom ด้วย
ครับ
พวงมาลัยกวนมากเลย
ผมอะไรก็อยากได้วงเล็กๆวันนั้นผมวัด ฟุตหนึ่งมั้งสิบสอง
อุ้ยไม่ถึงมาก
สิบเอ็ดสิบเอ็ดครึ่งมั้งประมาณนั้นมั้ง
เล็กมากอะเล็กมากเอาพวงมาลัยอะไรมาทำ
โกคาร์ทครับ
เอาเฉพาะเอาทั้งอันเลยป่ะไม่ใช่แน่ๆ
เอาแค่วงมันแล้วก็ตัดเชื่อม
อ๋อก็แค่วงกลมๆมันแล้วก็ตัดก้านมันออก
ใช่ครับ ตัวก้านก็เป็นของพวงมาลัยเรโทรเนี่ยครับ
แล้วก็ พวงมาลัยอิตาลีมันตัดเลยเหรอ
ใช่
ไม่สน
มันมันก็ต้องทำอ่ะ
มันต้องทำใช่ไหมอ่าโอเคก็คือนะโบโซ่อยากทำอะไรก็ทำ
ใช่ ครับ
ก็คือตัดก้านให้มันสั้นลงแล้วก็เอานี่
ก็
เข้าไป
ครอบเลยแล้วก็เชื่อมติด
เชื่อมเลย ก็กลายเป็นพวงมาลัย custom อันเดียวในโลกหัวเกียร์
หัวเกียร์หัวยาวๆครับ
ขับที่ต้องเนี้ย
ใช่ครับ
อ่า
แต่ผมยังไม่ยาวขนาดนั้น
ครับ ญี่ปุ่นก็จะต้องเป็นในหัวเกียร์ดอกไม้พลาสติกยาวๆโอ้โหอันเท่านี้
<laughs> ใช่ บางคนมีไฟด้วยนะ
ครับ
อืม
ต้องมีแล้วข้างในจะเป็นแบบมันผมว่ามันเป็นงานที่สวยนะมันทำยากนะ
อืม อุ้ยทำยากถ้าไปดูราคาที่ญี่ปุ่นจริงๆแพงมากเลยนะ
ครับเอาที่เราสนุกเพราะว่าถ้าเราไปจ่ายแพงมากตามเขาเนี่ยมันก็จะไม่ไหวมันจะไม่สนุกละ
มัน มันจะเป็นมันเป็นทุกข์ตัวเองด้วย
ครับมันเป็นภาระละอ่ะฮะ
ความสนุกสนุกเนี่ยผมว่า
อืม
มันสุดแล้ว
มาเบาะ
บอกก็เป็นคูน่านิดโม่ครับแล้วนอกนั้นก็หุ้มอ่ะ
ครับอุ้ย นิโมแท้ด้วยไม่ธรรมดา
มันก็ เกือบเกือบแท้ครับ
คล้ายๆจะแท้ <laughs> เอาหน้าเขาเรียกว่าเรียกว่าเอากลิ่นอายไม่ซีเรียสอ่า
<laughs> ครับเกือบแท้
เอาว่าเป็นโซนิสโมเป็นเรโทรอ่าหมอนตัด
ก็ ใช่ใช่
ครับอ่ะ
จริงๆมันมีหมอนอยู่ผมถอดออกผมไม่ชอบ
ครับ ก็จริงๆดูมันก็เหมือนแบบ bucket seat สมัยเก่าอะนะ
มันก็มีแค่ข้างหลังเนี่ย
ครับ
จริงๆมันมีหมอนมาผมถอดออก
มาถึงลำโพงนะครับคันนี้ก็มีจุดเด่นที่เป็นลำโพงเรโทรแล้วก็มีไฟด้วยไอ้ลำโพงรุ่นนี้ผมจำได้ว่ามันมีรุ่นที่มีไฟมันแพง
แพงมากไม่ใช่แพงธรรมดาแพงมาก
ตามกระแสสมัยก่อนนี่เกิดเซียงกงไม่มีใครหยิบนะ
ครับ
ถ้าเป็นหลักร้อยถ้าจะให้ฟรีอ่ะตอนนี้คู่ประมาณเท่าไหร่แล้วถ้ามีไฟ
ต้องมีหลักหมื่นบ้างแหละครับถ้าเบียดญี่ปุ่น
ปวดหัวเลยสมัยก่อนหลักหมื่นเนี่ยก็ไม่ไหวนะ
เพราะบ้านเราไม่มีไฟก็เริ่มต้นก็น่าประมาณสี่พันแล้ว
ไม่มีไฟแต่เราอยากได้ไฟ
ง่ายๆเจาะเลยครับเจาะตะไบเลยกล่องมันเป็นมิเนียมผมก็เจาะแล้วก็ตะไบเรื่อยๆไปร้านเลือกเลยอะคริลิกอยากได้สีอะไรแต่ของมันมันมีสีเขียวผมก็เลยเอาสีเขียวตาม
อ่านี้ใส่ไฟละ อืมมันดูเด่นตัดกับสีรถด้วย
ใช่ครับ แอล อี ดี ข้างใน
แค่นั้นอะต่อกับไฟหรี่ปุ๊บพอเปิดไฟหรี่ปุ๊บ แอล อี ดี สว่างจบ
แต่ผมทำไฟแยก
ครับ
ผมทำเป็นแยกสวิตช์แยกเฉพาะ แบบเวลาแบบจอดรถไม่ติดเครื่องไม่เปิดไฟก็ยังเปิด
เปิดโชว์ได้อ่าคล้ายๆคล้ายๆกับแบบนี้นะฮะก็เรียกว่าเป็นไอเดีย
ไฟใช่ครับใช่ครับ
custom ของคนไทยนะครับซึ่งแบบอะไรไม่มีก็ทำขึ้นมา
ครับ แต่ลำโพงก็ยังใช้งานได้นะยังฟังได้อยู่
อ่าฮะ ลำโพงเดิมป่ะ
เดิมนะครับตอนมาเสียงดีเลยแต่ตอนนี้ไม่น่าไม่น่าดีแล้วแหละ
ตอนเนี้ย ทำไมอ่ะ
<laughs> โดนเจาะโดนนุ่นมันจะมีฟองน้ำอะไรผมดึงออกหมดแล้ว
ยังไม่หมดนะครับด้านล่างนะครับหยีเอาสปอยเลอร์ที่ไหนไปแปะด้านล่างไว้ป่ะเนี่ย
ไม่ใช่ครับเป็นของตรงรุ่นมันครับ
อ๋อนี่เป็นของแต่งเหรออ๋อ
ของตรงรุ่นเลยข้างมีข้างหน้ากับข้างหลังไปเบียดญี่ปุ่นมามันจะได้แบบดูเข้าทรงมันนะครับ
ก็คือให้ท้ายมันเตี้ยๆมีอะไรห้อยๆหน่อย
ทำสีมาวันแรกก็ขูดไปหมดเลยแต่แต่ก็ไม่ได้
ปกติปกติ ไม่ได้ซีเรียสนะต้องมีไฟหวอด้วยไฟหวอปกติจะเป็นสีแดง
ซีเรียส ถ้าสีแดงเดี๋ยวเขาว่าเป็นรถตำรวจ
นะฮะอ่ะสมมุติว่าผมเอารถรุ่นอื่นมาทำ
ครับ
แต่ต้องเลือกทรงยังไงถึงจะเป็นโบโซ่แล้วสวย
ผมว่าต้องใหญ่ๆยาวๆแล้วแต่ชอบทีนี้ว่าจะเอามนมนหรือเหลี่ยมๆแต่
ครับ เหลี่ยมๆได้ไหม
เหลี่ยมๆได้ได้หมดผมว่าทำได้หมดเหลี่ยมยิ่งสวยเลย
ครับ แล้วเรื่องของงบประมาณที่ทำนะครับพอบอกได้ไหมครับว่าถ้าเราทำเองเป็น custom คนไทยเนี่ยที่ไม่ได้ใช้ของแพงเลย
อย่างผมทำผมก็ว่าผมทำไม่แพงนะ
อ่า
ผมทำถูกกว่าที่อื่นเยอะเลยอะ
ครับ ครับ
คันนี้ยังไม่เกินแสนเลยมั้งรวมช่วงล่างรวม
อ่าพูดง่ายคือทุกอย่างแต่ไม่รวมรถไม่เกินแสนนะครับก็แล้วแต่ของที่เราเลือกแต่งอย่างนี้เนี่ยถ้าคุณไปซื้อของนอกทั้งหมดเนี่ยผมว่าน่าจะหลายแสน
ใช่ครับ ทำสนุกมันๆจริงๆผมว่าไม่เกินแสนหรอกล้อเฉยๆใช่
อ่าก็หลักๆคือมีล้อแน่ๆนะครับแล้วก็ส่วนใหญ่ก็แล้วแต่ accessory ก็แล้วแต่เราเลือกนะฮะนะครับก็ต้องขอขอบคุณแฟนๆรายการ Return to Retro มากนะครับที่ติดตามกันนะครับแล้วก็ถ้าใครอยากจะ ติดต่อคุณหยีอ่ะสอบถามข้อมูลปุ๊บ Facebook
ครับหยีอดิศักดิ์ครับ
ครับผม
Y E E A D I S A K ครับ
ครับ
อดิศักดิ์
อ่าก็
ง่ายๆ
message ข้อความไว้นะครับว่าคุณหยีก็ถ้าว่างเว้นจากงานประจำก็จะมาตอบให้นะครับผม ขอบคุณครับที่ติดตามกันนะครับโอเคขอบคุณครับเทปหน้าจะเป็นอะไรเจอกันนะครับขอบคุณครับ